ใจหมวนปวดร้าวใน
สวัสดีค่ะช่องยาย wandee ชาแนลนะคะ
ที่ส่องแสงเต็มดวง
วันนี้เรามาพบกับ นางเอกสาวรุ่นใหญ่
เป็น ที่เคยสัญญา
หน่อยวัชรินทร์นะคะ
ที่จะสัญญาเมื่อปีกลาย
หอยกอด ภูยอดรวยนะคะ
นัดไว้แล้วทำไมไม่
วันนี้
มา
น้องต้าวหยองยุคนเดชตั้งกล้องเองเลยนะคะเป็นตากล้องเอง
ได้ยินเสียงอีหมูกนกกา รำเรือหาเหมือนวาจา สั่งข้า
ถ่ายตัวเองถ่าย
ว
พี่ๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์แฟนคลับ ด้วยนะครับที่ชม
ท้องฟ้าภูเขาหน่อยใหญ่น้องมาทางนี้มนพอกันหนึ่งท่านกึ่งหนึ่งไม่ฝากหาวันไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นคงลบยิงห้อยก็รอยก่อนใหญ่ยังหาตัวไอ้แนมใดก็บ่เห็น
คลิปสวยๆนะคะ ยังไงก็ไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆเล่นที่ไหนก็ ไปกันที่นั่นนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
กระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดฮอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงโอ้แขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวพวกใจเด้ความหักมาลงดาวย้อนผู้เบาเอ็มราชใจ ดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ๋ยตั้งมามีสีลีสายลมบีบีน้องนี้ยังเฝ้า รอคอย พออยากปล่อยเอิญหงเอิญหาว่าจาพนันปานแฟนไปบูตื้อไปอยู่สาวเอิญหาไก่ผู้หัวใจไหลได้ทั้งห้องรถที่ต้องดังมาไว้บ่อยมาละว่าไปบ่อยใจม้อยละแมงแมงอีงองลมต้องหน่วยใจ อยู่ในน้องลองเสียงโป่งลัดตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาเราพร้อมแก้มปลาลอยขึ้นมาให้ดอนมากอดน้องแก้มอ่อนอ่อนมากอดน้องแก้มอ่อนอ่อนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอง ใจลงต้นดังต่ำใจลงต้นผู้ดังต่ำข้ามผู้ข้ามบ้านไอ้เน่านังเสียงเอินตั้งน้องลงเยิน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 ได้ยินเอินแน่พ่อนอน้องมารอพี่ชายคือเก่าอักสองเฮาอย่าให้เพมาขึ้นมาเถอะอ่างสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ